สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะนี้ได้เข้ามา เอ่อ เส้นวัดลาดปลาดุกนะครับ แต่ก่อนน้ำไม่ท่วมตอนนี้น้ำท่วมสูงมากเลยครับ อาศัยรถมาครับตอนนี้ลำบากมากครับ <laughs> ตอนนี้เอาอาหารมาให้ พี่เคนะครับ พี่ศักดา ไปไกลไหมครับ โอ้โหสุดยอดแล้ว ครับ เป็น ภาวะที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับพี่บอมหันหน้ามาโชว์หน่อยดิครับ พี่บอม นั่นแน่ นี่คือพี่บอมนะครับ ซีของพี่เคครับตอนนี้เขากำลังเอาอาหารมาให้พี่เคครับมีละมีเหล้าหนึ่งกลม โซดา น้ำแข็งพร้อมครับ
หรือที่เกิดถ่ายมาเลย
ฮะ ไกลเลยเนี่ย
หนูตีโค้งไม่เป้า
ฮะ
ตีโค้งไม่เป้า
เป็น โค้งตรงนี้เหรอ
ไอ้นุ๊กนุ๊กเบาเบา
พี่บอมเขากลัวครับเขากลัวผมตีโค้งไม่เป็นครับ นี่ครับขนาดบ้านว่าสูงๆนะครับ บ้านหรูๆครับ
ไอ้นุ๊กไอ้นุ๊กไปแล้ว
น้ำยังท่วมเลยครับ สวยแล้ว
ไอ้นุ๊กเราจะแซง
เปล่า แล้วหนึ่ง โอเคพี่บอมเบรก ดันไว้ดันไว้ ตกลมป่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บอมถอยหลังแกะเชือกผมทีได้ไหม อีกแป๊บหนึ่งพี่บอมถ่ายอีกแป๊บ โอ้ยตอนนี้ลำบากมากเลยครับ เครื่องตัดหญ้าครับ เป็นอะไรที่ ไม่เคยเจอมาก่อนครับครับผม เฮ้ยในรถช่องสามใช่ไหมพี่บอม เราตามทันแล้ว ข้างหน้านู่นครับ หน้านู้น อืม รถทหารนะครับ ตอนนี้น้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ สุดยอด ถ้าพายเข้ามาแล้วพายออกนี่จะเราจะทำไงกันดีครับ <laughs> ขาเข้านี่เร็วแล้ว <laughs> ยังไม่ต้องดึงกระชากนะครับ ดูครับตอนนี้ลำบากมากเลยครับ ใครมีรถ สวัสดีครับ โหลำบากมากเลยครับ <laughs> มอไซค์กลางน้ำ เป็นไงครับ <laughs> วิแรงวิแรงเว้ย มีแรง ร้อยยี่สิบแล้วพี่บอม
เฮ้ยจะไม่ได้ใครไวแล้วนะเนี่ย
น้ำเริ่มเร็วครับ บอกพี่เขาแกะเชือกไว้ก่อนได้ไหม